อย่างที่ทราบกันครับจากกรณี ที่เรารายงานข้างต้นไปก็คือเหตุโกดังเก็บประทัดระเบิดที่ตลาดมูโนะนี่แหละแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต
ครับ
12 รายบาดเจ็บอีกนับร้อยรายแล้วก็
อา อืม
บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นคือเสียหายกว่า300หลัง
ครับ
นะครับ ล่าสุดวันนี้ครับที่ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ให้การช่วยเหลือตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ครับ
นะครับโดยพลตรีเฉลิมพร
สีเขียวครับ
เขียว นะครับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเนี่ยก็ได้กล่าวนะครับว่าก็มีการออกหมายจับเจ้าของกิจการมาดำเนินคดีแล้ว
ครับ
โดยในวันที่ 1 สิงหาคมครับเจ้าของกิจการเนี่ยจะเดินทางมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
ครับ
ส่วนทางด้านของนายชัยวัฒน์พัฒนาพิสารศักดิ์นะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสนะครับคุณหมอก็ได้กล่าวด้วยนะครับว่าทางสาธารณสุขจังหวัดเองเนี่ย
อืม
ได้เข้าไปดูแลทั้งเรื่องของสุขภาพจิต
อือฮึ
นะครับสุขภาพใจแก่ผู้ประสบเหตุแล้วก็มีการจัดทีมสุขภาพจิตเนี่ยลงพื้นที่สำรวจต่อไป
ครับ
จะเป็นการตรวจสอบในสภาพแวดล้อม อนามัยสิ่งแวดล้อมโดยรอบโดยเฉพาะพื้นที่ไข่แดงที่เขาบอกว่า ยังมีกลิ่นดินประสิวอยู่นะพี่ตั้ม
อื ม อบอวลเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อา
แล้วก็จากการตรวจสอบแล้วก็วัดคุณภาพอากาศ PM 2.5 มีค่าอยู่ที่ 14 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ
ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก
ครับ
นะเรื่องของอากาศแต่เรื่องของสภาพจิตใจสภาพ ร่างกายนะโอ้โฮเสียชีวิต12รายเจ็บกว่า100ราย
ครับ ครับ
ค่าความเสียหาย ไม่รู้เท่าไรอะนะ
มันนับไม่ได้พี่ตั้มแล้วมันเป็นความสูญเสียที่
จริงๆนะ
ต้องบอกว่าบางคนสูญเสียครอบครัว
อื
จากกรณีที่เนี่ยมีผู้เสียชีวิตใช่ไหมเป็นญาติพี่น้องหรือว่าได้รับบาดเจ็บ
ม ครับ อะฮะ
คือที่อยู่อาศัยคือถ้าท่านใดได้เห็นภาพจากที่เกิดเหตุเอง
ครับ
เราจะเห็นว่าคือความรุนแรงมันกว้างมากพี่ตั้ม
อา
แล้วเมื่อวานนี้ก็ได้ติดตามข่าวว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีการเข้าไปตรวจสอบอีกหนึ่งในพื้นที่คืออยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยแหละ
อา
นะใกล้ๆกันเนี่ยปรากฏว่าก็ยังไปเจอเรื่องของ กล่องเก็บประทัดที่เป็นลักษณะคือแบบมีรวมๆกันประมาณ1
อือฮึๆ
ตันได้